รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะทำอะไรอะไรดีดังใจ แต่ทำยังไงไม่ดีได้อย่างฝัน ทำคนเดียวหรือแรงก็คงไม่พอ หากทำต่อไปไม่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Miracle of Life ต้นทุนชีวิตการให้เพื่อสังคม กับผมโยชารีฟโยธาสมุทรครับ
ผมเวียแสงระวินราชสารครับ
และผมกรณ์ดิษกรชนะศรีครับ วันนี้พวกเรารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ และเป็นวิทยากรประจำโครงการส่งเสริมงานวิชาการ และพัฒนาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพ เด็กและเยาวชนด้วยพลังต้นทุนชีวิต ภายใต้โครงการปาฏิหาริย์แห่งชีวิต หรือว่าโครงการ Miracle of Life ในพระดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีครับ
และตอนนี้นะครับพวกเราทั้งสามคนยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำบางนารานะครับซึ่งเป็นแม่น้ำที่เป็นหัวใจหลักของจังหวัด Narathivas ครับวันนี้นะครับเราจะไปดูการพัฒนาต้นทุนชีวิตของเยาวชนจังหวัด Narathivas โดยเราจะพาทุกท่านไปที่โรงเรียนนราสิกขาลัยกับโครงการสานสัมพันธ์ไทยพุทธมุสลิมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วนะครับ เราไปที่โรงเรียนกันดีกว่าครับ
พรุ่งนี้เราคงจะมีอะไรที่มันดีๆ หากเราร่วมใจและทำได้อย่างนั้น อุปสรรคที่มันกันขวางใดๆ หากเราฝ่าฟันต่อไปต้องชนะ ถ้าฉันมีเธอร่วมมือออกแรงก็คงมีหวัง หลายหลายพลังช่วยเติมให้กัน มันคงจะไปถึง ลุกขึ้นสร้างปาฏิหาริย์ก้าวไปสู่ฝันด้วยพลังของพวกเรา สร้างวันใหม่ที่ดีกว่าวันนั้น ด้วยทุกมือที่ช่วยกัน ถึงฝันจะไกลก็ไม่ท้อ เพราะเรามีเพื่อนที่พร้อมจะให้ มุ่งสู่จุดหมายไม่หวั่นไหวเพราะเรามีใจ ดวงเดียวกัน
กรงต้องเป็นอย่างนี้ แต่อย่าให้
เรียนแต่ว่าเอ่อเสื่อที่จะทำร ร้อยเมตรคูณเอ่อร้อยเซนเมตรคูณเมตรกระเป๋า ได้หลายอย่างแล้วให้เด็กเป็นคนคิดอะไรลองเล่าหน่อยกิจกรรมผ่านกระจกเราจะเราจะมีวิธีการดำเนินกิจกรรมตรงนี้ยังไง อ๋อ เออ
มันจะจริงไหม
แล้วเริ่มกิจกรรมกันตอนเช้าเลยก็พี่
เออตีสี่ห้านาทีก่อนเย็นบ้านเรา ตีสี่สามแล้วก็ทางช่องบ้านไทยในโซนหน่อยนึง
ตอนหลังเที่ยงดีกว่าฟังเพลงไปกินที่
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียน
นาราสิกขาลัย
นาราสิกขาลัย
ซึ่งเนี่ยครับน้องๆได้จัดกิจกรรมในชื่อโครงการ
สารสัมพันธ์ไทยพุทธมุสลิม
สานสัมพันธ์ไทยพุทธมุสลิม
แล้วตอนนี้นะครับน้องๆก็ได้ทำกิจกรรมกันอยู่ในหอประชุมแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากที่จะรู้แล้วว่าน้องๆทำอะไรกันพี่โยอยากรู้ไหม
อ่า อยากแล้วพี่กรณ์
พี่เวีย
อยากมากครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้กันแล้วไปดูกันเลย
ความเป็นมาของโครงการนี้ เนื่องจากพื้นที่สาธารณเสนาสุภานิชผู้อำนวยการโรงเรียน
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับน้องวายุเนี่ยก็ยังอยู่กับเรานะครับที่นี่คือที่จังหวัด Narathivas นะครับถามวายุนะครับถามว่าวายุอยู่ทำไมครับและทำไมถึงอยู่
ครับผม ครับพี่เวียครับหลังจากที่ผมได้ไปร่วมกิจกรรมที่จังหวัดยะลานะครับที่โรงเรียนพัฒนา
ครับ อ่า วิทยาอ่า
วิทยานะครับ สนุกมากเลยนะครับดูกิจกรรมของน้องๆที่ได้ร่วมกันทำกิจกรรมนะครับกับพี่ๆวิทยากร
ครับ อ่าอ่า
Miracle of Life นะครับ
ครับ
รู้สึกสนุกตื่นเต้นแล้วก็มีความรู้ด้วย ผมก็อยากจะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ที่จังหวัด
ครับ
Narathivas ด้วยครับ
อ๋อเน้นเน้นความสนุกประโยชน์ไม่เน้นใช่ไหมครับคิดว่าอยู่แล้วเป็นประโยชน์ไหมครับ
ครับเป็นไม่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในแง่ของช่วยในงานแปลภาษา
แปลภาษาใช่แล้วแล้ววันนี้มีพี่ๆวิทยากรนะครับเห็นว่าเป็นเป็นวิทยากรที่พูดภาษาไทยอาจจะไม่ไม่อาจจะไม่คล่องเนอะเพราะอ่าเป็นภาษายาวีก็เลยมีพี่วายุมาช่วยอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่า
ต้องครับ ไม่คล่องครับ ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะครับว่าด้านในตอนนี้เนี่ยกิจกรรมไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ของการแสดงชื่อว่าอะไรนะครับพี่วายุ
ชื่อการแสดงว่ายาสลามครับ
ยาสลามนะครับยาสลามเนี่ยคืออะไรเหรอครับพี่วายุ
ยาสลามเนี่ยเป็นการทักทายของชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเป็นการทักทายภาษามาลายู
อ๋อ
นะคะเราจะ ทำกิจกรรมในเรื่องของการทักทาย
กล่าวอัสสลามุอะลัยกุมถ้าเป็น
ตอนนี้นะครับน้องๆเนี่ยกำลังทำกิจกรรมกับน้องๆผู้เข้าร่วมอบรมโครงการนะครับเดี๋ยวเราลองไปถามน้องๆกันดีกว่าว่ากิจกรรมเนี่ยคือกิจกรรมอะไร
ตอนนี้เป็นการเล่นเล่นเกมอะค่ะ เป็นเล่นกิจกรรม
อ๋อนี่นี่ละลายพฤติกรรมใช่ไหมครับแล้วก็ก่อนก่อนหน้าจะถึงการละลายพฤติกรรมเนี่ยเราก็มีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งชื่อว่ากิจกรรมอะไรนะครับ
กิจกรรมวัฒนธรรมรวมใจเป็นหนึ่งค่ะ
วัฒนธรรมรวมใจเป็นหนึ่งคืออะไร
ก็เป็นการสอนวัฒนธรรมของของสองศาสนานะคะว่าระหว่างศาสนาพุทธกับศาสนาอิสลามค่ะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ให้เขาเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ ไทยพุทธก็จะรู้วัฒนธรรมของอิสลาม อิสลามก็จะได้รู้วัฒนธรรมของไทยพุทธค่ะ
อ๋อแล้วแล้วน้องๆเนี่ยได้แนะนำผู้เข้าร่วมการอบรมเนี่ยวัฒนธรรมของไทยพุทธมุสลิมเนี่ยเป็นวัฒนธรรมอะไรบ้าง อ่ะ
จะมีการสวัสดีอะค่ะ การไหว้การไหว้ในระดับต่างๆ ก็จะมี ถ้าของไทยพุทธก็คือจะมีมีไหว้พระไหว้พ่อแม่ไหว้ครูไหว้คนเสมอกันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นของอิสลามก็คือเอ่อการไหว้ครูไหว้พ่อแม่เหมือนกันค่ะแต่เป็นเกี่ยวกับอิสลามที่จะมีสลามสลาม
การสลาม ใช่ไหมครับเขาเขาพูดว่ายังไงนะครับอิสลามถ้าจะสวัสดี
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
อ่าโอเคทำทำไมเราเลือกการทักทายมามาให้ความรู้กับน้องๆ
ค่ะก็เพราะว่าการทักทายมันก็เปรียบเสมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราได้พบกันอย่างนี้ค่ะ เมื่อเรามาพบกันอันดับแรกเราก็ต้องทักทายทำความรู้จักกันค่ะ เพื่อสร้างความเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันระหว่างสองศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเรียกว่าถ้าถ้าเริ่มต้นถูกเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ที่
ใช่ค่ะ
อ่าที่ที่ดีเนอะอาจจะส่งเสริมความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับอ่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามกิจกรรมด้านในกันว่าเขาทำอะไรไปถึงไหนกันแล้วครับ
ดีมากนะครับนะจูบมือเราจะได้รู้ว่ามือ
เรานึกถึงน้ำแข็งทั่วโลกครับ
เดี๋ยวน้องๆเนี่ยเขาจะทำกิจกรรมต่อไปกันแล้วใกล้จะเสร็จแล้วกิจกรรมนี้ทราบไหมครับว่าเขาจะทำอะไรกัน
ได้ข่าวว่านะเขาเป็นกิจกรรมในการทำตูปะ
ครับ ตูปะ
อืม ตูปะซึ่งเราก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าเป็นอะไร
ตูปะ พี่เวียก็ไม่เคยได้ยินมาเลยเคยได้ยินไหมครับตูปะ
พี่โยรู้จักไหม
ตูปะเป็นเครื่องดนตรีหรือเปล่าครับ
ไม่เคยได้ยินเหมือนกันครับ
นั่นน่ะสิเออ
โอ้ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเป็นอย่างไรนะครับ ตูปะจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน เราไปดูกันดีกว่าครับไป
ไป
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันกับวิทยากรที่จะมาสอนเราทำตูปะนั่นเองนะครับเดี๋ยวมารู้จักท่านวิทยากรกันก่อนเลยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะนูริฮันหามะค่ะชื่อเล่นกะอังค่ะ
อ่าวันนี้จะมาสอนพวกเราทำตูปะนะครับพี่กรณ์
อ๋อ ใช่ครับเอาละครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาทำตูปะเนี่ยแน่นอนครับต้องมีส่วนผสมนะครับเรามาดูก่อนว่าส่วนผสมเนี่ยมีอะไรบ้างครับเชิญกะอันด้านนี้ครับมีอะไรบ้างครับกะอันครับ
ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็กะทิ
นี่ข้าวเหนียว กะทิครับ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
เกลือ
เกลือ
ถั่วขาว
ถั่วขาว
แล้วก็ใบกระเพาะนะคะ
ใบกระเพาะอันนี้เป็นใบกระเพาะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าทำไมต้องใช้ใบกระเพาะครับใช้อย่างอื่นได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็นข้าวต้มมัดจะใช้ใบตองนะคะ
อ๋อถ้าเป็นข้าวต้มมัดเนี่ยใช้ใบตองแต่ถ้าเกิดว่าถ้าจะเป็นตูปะเนี่ยต้องใช้
ใบกระเพาะ
ใบกระเพาะเท่านั้น
ค่ะ
อ๋อนี่คือใบกระเพาะนะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้ที่เปิดแล้วนะคะนี่ไม่ไม่ใช่เป็นต้น ถ้าเกิดว่าเป็นต้นน้ำจะยาว
อ๋อครับ
มันเรียบอันนี้เปิดแล้ว
ส่วนถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นออกมาในหน้าตาอย่างนี้
ใช่
เมื่อเรามัดมัดแล้วเราก็ต้องเอาไป
นึ่ง
นึ่งใช่ไหมครับ เอาล่ะตอนนี้น้องๆเนี่ยพร้อมกันแล้วนะครับพี่โยครับพี่เวียกับพี่วายุเนี่ยอยู่ในกลุ่มกับน้องๆแล้ว
อ่า
พร้อมที่จะทำตูปะกันแล้ว
ใช่แล้วพี่กรณ์คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราตามพี่เวียแล้วก็พี่วายุไปดูกันครับว่า กระบวนการในการทำตูปะเนี่ยจะเป็นอย่างไรไปเลย
ไปครับ เอาละครับตอนนี้พวกเราทำตูปะกันเสร็จแล้วนะครับมาโชว์ผลงานกันเลยหนึ่งสองสามเย้
อ่ะ แต่
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาถามน้องๆกันดีกว่าว่าทำไมต้องทำตูปะในโครงการนี้ครับ
ครับ
ค่ะสำหรับตุ๊ป้านะคะก็เป็นอาหารพื้นบ้านของจังหวัด Narathivas นะคะ มักจะทำในช่วงฮารีรายอนะคะ จะทำกันในครอบครัวค่ะ แล้วก็แจกจ่ายให้เพื่อนบ้าน และของอิสลามนะคะจะทำในพิธีกรรมที่เวลาสร้างเรือใหม่ ก่อนที่เรือจะออกทะเลเนี่ยก็ต้องทำตูป้าเนี่ยเพื่อมาใช้ในประกอบพิธีค่ะ
อ่าโอเค
อ๋อแล้วพี่ถามน้องไมค์หน่อยครับว่าทำไมถึงต้องมาทำตูปะในโครงการสานสัมพันธ์ไทยพุทธมุสลิมครับ
ค่ะก็เหมือนตูป้าเนี่ยเป็นขนมพื้นบ้านใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดเรามาทำร่วมกันอย่างนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการเรา รวมฝีมือร่วมกันทำเพื่อแบบให้ออกมาเป็นชิ้นงานเป็นขนมแล้วก็มานำร่วมกัน
ครับเหมือนเหมือนที่น้องว่าน้องไมายว่านะครับตูปะใช้ในในฮาริรายอใช่ไหมครับทางด้านอิสลามแล้วทางด้านไทยพุทธเนี่ยมีการมีการใช้ตูตูปะ ในวัฒนธรรมประเพณีไหนบ้างไหมครับ
ค่ะก็จะมีการใช้ตูปะในการศาสตร์เดือนสิบนะคะหรือว่าชิงเปตนั่นเองค่ะแต่ว่าเราจะไม่เรียกตูปะนะคะในศาสนาพุทธเราจะเรียกว่าข้าวต้มค่ะ
อ่าข้าวต้ม
อ๋อ
ศาสตร์เดือนสิบเนี่ยเป็นประเพณีของภาคใต้ด้วยเนาะอันนี้ก็ใช้ได้ทั้งสองศาสนานะครับ
ซึ่งก็เป็นการสานสัมพันธ์ของชาวไทยพุทธและก็ชาวไทยมุสลิมได้อย่างดีเลยครับ
แต่เรามีมีอีกศาลหนึ่งใช่ไหมครับพี่โย
ถูกต้องครับพี่กรณ์พี่เวียตอนนี้เราสานตูปะกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปครับเราจะไปสานเหมือนกันครับ
อ่า ครับ อ่า ครับ
สารอะไรครับ
สานสัมพันธ์กันครับด้วยกับเสื่อกระจูดครับ
อ่
อ๋อ
อ่า
า
เอาละครับพี่กรณ์ตอนนี้พร้อมที่จะไปดูการสานเสื่อกระจูดกันแล้วหรือยังครับพี่กรณ์
พร้อมแล้วครับพี่โยน้องๆครับพาพวกพี่ไปหน่อยครับ
อ่าไป ครับตอนนี้นะครับน้องฟ้ากับน้องไม้ก็ได้พาพี่ๆนะครับมาดูกิจกรรมต่อไปกันคืออะไรนะครับน้อง
สานเสื่อกระจูดค่ะ เป็นสานเสื่อกระจูดร่วมใจสองศาสนาค่ะ
กระจูดคืออะไร
เป็นต้นกกอะค่ะ จะมีลักษณะเป็นปล้องๆ จะอยู่ในน้ำ แล้วเขาก็จะเอาต้นที่เป็นปล้องๆเนี่ยค่ะ มาชุบดินเหนียว แล้วก็ตากแดดให้แห้ง แล้วก็เอามาใส่เครื่องเพื่อรีดให้เป็นเส้นๆแบบนี้เป็นให้เป็นแบนๆนะคะ แล้วก็นำมาสานเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ก้าวไปสู่ฝันด้วยพลังของพวกเรา สร้างวันใหม่ที่ดีกว่าวันนั้น ด้วยทุกมือที่ช่วยกัน ถึงฝันจะไกลก็ไม่ท้อเพราะเรามีเพื่อนที่พร้อมจะให้ มุ่งสู่จุดหมายไม่หวั่นไหวเพราะเรามีใจ ดวงเดียวกัน พรุ่งนี้เราคงจะมีอะไรที่มันดีๆหากเราร่วมใจและทำได้อย่างนั้น
เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่ครับคืออะไรครับพี่โย
เป็นเสื่อกระจูดนั่นเองนะครับที่น้องๆและคุณครูได้ช่วยกันสานเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ
ซึ่งน้องๆจะพาไปมอบที่ไหนนะครับ
ที่วัดและมัสยิดค่ะ
พาไปมอบที่วัดอะไรครับ
วัดบางนาราค่ะ
แล้วที่มัสยิดไหนครับ
มัสยิดยุมอียะค่ะ
อ๋อ
อ๋อคือไปมอบทั้งที่วัดแล้วก็มัสยิดเลยพี่กรณ์
ใช่ครับซึ่งน้องๆได้ทำไว้สวยมากเลยนะครับเอาล่ะตอนนี้เราพร้อมที่จะไปกันแล้วแต่ต้องถามน้องๆก่อนว่าน้องๆทุกคนครับพร้อมไหม น้องๆบนรถพร้อมยัง เอ่อคุณพี่ครับคุณพี่พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
โอ้โหพร้อมแล้วนะครับงั้นเราไปกันเลยเย้
มุ่งสู่จุดหมายไม่หวั่นไหวเพราะเรามีใจ ดวงเดียวกัน
ที่นักเรียนร่วมใจกันทั้งไทยพุทธมุสลิมนำเสื่อกระจุดมาถวายแก่วัดนี้เป็นจุดประสงค์ของเด็กนักเรียนที่เขามีจิตศรัทธาทำมาถวายทั้งวัดและมุสลิมอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ว่านักเรียนได้มีใจสานกับสามัคคีกัน ทำมาเพื่อ ความรักความเข้าใจกัน นะเราไม่แตกแยกกันอาตมาก็ปลื้มใจนะตรงนี้ว่าเห็นได้ทั้งไทยมุสลิมเข้ามาประสานสามัคคีกันมาเพื่อวัดเพื่อมัสยิดไปด้วยกัน อาจารย์ดีใจนะตรงนี้เห็นแล้วปลื้มใจจริงๆ แล้วพอเห็นแล้วก็ต่างคนต่างยิ้มเข้าหากัน นะปลื้มใจกันทีนี้ปลื้มใจเราเป็นคนไทยเหมือนกันอยู่ประเทศไทยเหมือนกัน นะมีพระมหากษัตริย์คนเดียวกัน ต่างกันแต่ศาสนาเท่านั้นเองการปฏิบัติเท่านั้นเองแต่ใจเราคนไทย เรารักสามัคคีกันไว้นะ ขอให้ทุกคนทุกคนมีความสุขความเจริญ
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่มัสยิด
ยุ่มอียะครับผม
อ่าซึ่งน้องๆนะครับก็ได้นำเอาเสื่อกระจูดที่ได้ช่วยกันสานกับคุณครูไว้ก่อนหน้านี้แล้วที่โรงเรียนนะครับมามอบให้กับตัวแทนของมัสยิดซึ่งในวันนี้คนที่มารับมอบคือใครครับพี่
ครับผม อ่าคือท่านบิลานนะครับประจำมัสยิดนะครับหรือว่าคนที่เรียกพี่น้องมุสลิมมาละหมาดนั่นเองนะครับ
อ่าใช่ครับเดี๋ยวน้องๆที่เป็นมุสลิมด้านหลังก็จะเข้าไปมอบเสื่อ
ใช่ครับ พร้อมกับเราด้วย
พร้อมกับเราด้วยอ่าเดี๋ยวไปกันเลยครับ
นะครับ ไปกันเลย
อ่าครับคุณผู้ชมตอนนี้น้องๆก็อยู่ในมัสยิดแล้วนะครับพร้อมกับเสื่อที่จะเอามามอบให้ทางมัสยิดเอาไว้ใช้เป็นซายดะห์หรือว่าผ้าละหมาดนะครับอ่ะให้น้องน้องฟ้าประธานโครงการพูดอะไรหน่อย
ก็เสื่อนี้นะคะได้สานมาจากความร่วมมือร่วมใจของพวกนักเรียน ชาวไทยพุทธแล้วก็ไทยมุสลิมร่วมกันนะคะ ก็หวังว่าเสื่อผืนนี้จะได้รับการใช้ประโยชน์อย่างได้ดีค่ะ
อ่าโอเคอ่ะถ้างั้นมอบเลยครับ โอเค
ขอบคุณ มากๆเลยที่น้องๆได้อุตส่าห์สาน เสื่อมาบริจาคให้ทางมัสยิดได้ใช้ประโยชน์ ในการละหมาด ทุกๆประตูเดี๋ยวทางมัสยิดจะ ดำเนินการให้ อย่างเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณ น้องๆทุกคนที่มาสละเวลามาเยี่ยมเยียนมัสยิดแห่งนี้นะครับ
ขอบคุณท่านบิลานอบูฮาซันมากนะครับขอบคุณครับ
วันนี้เนี่ยพี่เห็นความร่วมมือระหว่างน้องๆชาวไทยพุทธกับชาวไทยมุสลิมเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกันปล่อยกุ้งนะครับพี่มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ยินดีจะสนับสนุนกิจกรรมนี้นะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับ เป็นการ ปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนนักเรียนแล้วก็ชาวบ้านด้วยให้รู้จักการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำ
อ่า อ๋อ
แล้วก็เมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ข้างหน้าเนี่ย
ครับ
เขาจะ มีความรู้สึกว่าเขาจะมีความรับผิดชอบนะครับ ไม่เห็นแก่ตัว ก็รู้สึกว่าทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิมไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับเรามีจุด
ครับ
ร่วมเดียวกันก็คือทำความประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับคือไม่มีความแตกต่างอะไรครับ
ครับ
สามารถอยู่ร่วมกันได้
ครับ
นะครับ
ในวันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ใหญ่มากนะครับสำหรับความช่วยเหลือความอุปการะที่มีต่อน้องๆแล้วก็พวกเราทีมงานครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับครับ ขอบคุณครับ
จะทำอะไรอะไรดีดังใจแต่ทำยังไงไม่ดีได้อย่างฝัน ทำคนเดียวด้วยแรงก็คงไม่พอหากทำต่อไปไม่นานก็คงล้า
เอาละครับตอนนี้พวกเรามาถึงที่ มาทำอะไร ปล่อยไปทำไม
แล้วทำไมน้องๆเนี่ยนะครับถึงเลือกป่าชายเลนบริเวณนี้มีความสำคัญยังไง
ก็เป็นที่ที่เหมาะกับการปล่อยกุ้งแล้วก็คือชาวประมงจะไม่ค่อยเข้ามาตรงนี้อะค่ะ ก็ทำให้แบบคืนสู่ธรรมชาติได้เยอะหน่อยอะค่ะ โดยการที่เขาไม่ค่อยเข้ามาจับอะค่ะ
ทำไมถึงเขาถึงไม่เข้ามาจับที่นี่ครับ
มันเป็นศูนย์แบบศึกษาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เป็นอยู่ในสถานที่ศึกษาค่ะก็คือโรงเรียนเนี่ยค่ะ
อ๋อเขาก็เลยไม่เข้ามาจับกุ้งจับปลาจับที่นี่ใช่ไหมครับเขาจะไปจับที่อื่น ซึ่งที่นี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปเนี่ยการอยู่รอดของกุ้งก็จะมีเปอร์เซ็นต์มากขึ้น
มีสูงอ่าซึ่งเราปล่อยกุ้งเพื่อหนึ่งคือเพื่อรักษาธรรมชาติใช่ไหมครับแล้วก็สองคือเพื่ออำนวยเรียกว่าอำนวยความสะดวกส่งเสริมทรัพยากรให้กับชาวประมงซึ่งเป็นชาวประมงพื้นบ้านจริงๆเนาะซึ่งวันนี้พี่ชาวประมงก็จะมาร่วมใช่ไหม
ค่ะมาร่วมด้วยค่ะประมาณสามสิบคนค่ะ
โอ้นะครับงั้นผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยพร้อมแล้วแน่เลยอ่ะทุกคนพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเราไปปล่อยกุ้งกันเลยเย้
พรุ่งนี้เราคงจะมีอะไรที่มันดีๆหากเราร่วมใจและทำได้อย่างนั้น อุปสรรคที่มันกันขวางใดๆหากเราฝ่าฟันต่อไปต้องชนะ ถ้าฉันมีเธอร่วมมือออกแรงก็คงมีหวัง หลายหลายพลังช่วยเติมให้กันมันคงจะไปถึง ลุกขึ้นสร้างปาฏิหาริย์ก้าวไปสู่ฝันด้วยพลังของพวกเรา สร้างวันใหม่ที่ดีกว่าวันนั้น ด้วยทุกมือที่ช่วยกัน ถึงฝันจะไกลก็ไม่ท้อเพราะเรามีเพื่อนที่พร้อมจะให้ มุ่งสู่จุดหมายไม่หวั่นไหวเพราะเรามีใจ ดวงเดียวกัน
วันนี้เราได้ไปทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายครับจะถามน้องๆครับว่า วันนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็สนุกแล้วก็แบบเหมือนกับเราภูมิใจที่แบบได้เห็นทุกคนได้มาร่วมกิจกรรมกันแล้วก็เห็นน้องๆที่มาเข้าร่วมกิจกรรมได้ความรู้กลับไปใช้ค่ะ
ก่อนหน้าที่น้องจะคิดโครงการนี้น้องคิดว่าความสัมพันธ์มันเป็นยังไงหนูถึงคิดจะทำโครงการนี้ขึ้นมาไหนใครตอบพี่ได้
เหมือนความสัมพันธ์ตอนแรกเมื่อตั้งแต่เกิดความเหตุการณ์ความไม่สงบอะค่ะ ก็เหมือนกับเหมือนเขาก็จะแบ่งแยกกัน ก็เลยอยากจะแบบ หากิจกรรมที่แบบเออทำให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมที่แบบยังไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คือ ถึงเราจะอยู่กันต่างศาสนาแต่ทุกศาสนาก็สอนให้เราเป็นคนดีอะค่ะ
ก็อย่างที่เขาพูดไปอะค่ะ ก็แบบว่าเหมือนกับเวลาเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบเงี้ยต่างฝ่ายก็ต่างโบยกันว่า สมมติพุทธทำอิสลามทำต่างฝ่ายต่างทำก็จะเกิดปัญหาขัดแย้งกันเราก็เลยทำกิจกรรมนี้เพื่อสานความสัมพันธ์ให้ ทุกคนเนี่ยรู้ว่าเรามีความสามัคคีกันอยู่ไม่ใช่ แบ่งฝ่ายแบ่งแยกอะไรไป
อ๋อแล้วแล้วพี่ถามนิดนะครับเวลาเกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่งแล้วเขาไปโบยว่าเนี่ยศาสนานี้นะศาสนานี้นะพวกเรารู้สึกไงอะ
สำหรับเรานะคะมันคิดว่ามันเป็นแค่กลุ่มของคนเล็กๆอะค่ะเราไม่
อืม
เราไม่ควรจะเหมาว่าเป็นทั้งหมดของศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะคะเพราะว่า ในทุกๆศาสนาเนี่ยมีทั้งคนดีและคนไม่ดีอะค่ะคนไม่ดีมีแค่ส่วนน้อยแต่เราพูดการรับฟังข่าวสารมันดูเหมือนว่าเยอะมากๆแต่แท้จริงแล้วมันแค่นิดเดียวเองอะค่ะ
อืม เออนะครับ
ซึ่งซึ่งจริงๆชีวิตชีวิตประจำวันของเราก็ยังรักใคร่กลมเกลียวเป็นปกติเนาะใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ครับอ่ามีใครเสริมไหมอ่าเรา
แค่อาจจะมี ครับ
ก็ทางที่ดีก็อย่าให้เกิดเหตุการณ์เลยดีกว่าครับ ควรรักกันไว้ดีกว่า ก็เราอยู่ในผืนแผ่นดินเดียวกัน เราก็ควรรักกันช่วยกันรักษาบ้านเมืองเราไว้อะครับ
ผู้ที่มีบทบาท นะครับในการสร้างพัฒนาต้นทุนชีวิตด้านพลังสร้างปัญญาของเรานี่คนคนนี้พูดไม่พูดถึงไม่ได้อย่าง
ก็จะเป็นครูที่ปรึกษาโครงการนี้นะคะก็คืออาจารย์จักรกิจจุนยานนท์นะคะซึ่งท่านเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นคนที่ช่วยพวกเราวางแผนในการทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์วัฒนธรรมรวมใจเป็นหนึ่งทำตุปะท่านจะเป็นคนที่ประสานงานทุกอย่างประสานงานของวิทยากรคุณครูที่มาช่วยเหลือหรือแม้แต่เด็กที่จะมาร่วมกิจกรรมอะค่ะก็ถือว่าในนี้เนี่ยท่านก็ทำงานมากที่สุดแล้วซึ่ง พวกเราเนี่ยอาจได้ช่วยเหลือได้ช่วยเหลือท่านในส่วนหนึ่งส่วนน้อยเท่านั้นเอง นะคะก็ทำเยอะกว่าพวกเรามากค่ะอาจารย์ก็อยากจะบอกว่าเอออาจารย์แบบเหนื่อยมาเยอะกับพวกเราพวกเราก็อยากจะทำโครงงานนี้ให้สำเร็จให้อาจารย์ภูมิใจอะค่ะ
แต่วันนี้จะเห็นทั้งวันเลยนะครับว่าอาจารย์เนี่ยช่วยทั้งวันเลยแล้วอีกอย่างเราจะเรียกอาจารย์มาสัมภาษณ์อาจารย์ขี้อายมากอาจารย์ไม่ยอมเลยทีเดียว
เรียกเรียกว่าไม่ไม่ยอมออกมาหน้าฉากเลยนะครับแต่ว่าแต่ว่าหลังฉากนี่ดันกันสุดฤทธิ์นะครับ
ไม่ออมออกมาหน้าฉากเลย โหสุดฤทธิ์เลยครับสุดฤทธิ์เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปขอบคุณอาจารย์กันเพราะว่าท่านไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับแล้วท่านท่านก็เหนื่อยน่าดูในวันนี้เดี๋ยวเราไปตามหากันดีกว่าอ่ะงั้นไปไปครับ
อ่า โอเค ครับไปเลยครับ
เหมือนตอนนี้น้องๆจะรู้แล้วนะครับว่าอาจารย์อยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราตามน้องๆไปดีกว่าครับ
ขอบคุณที่อุตส่าห์เสียสละเวลามาช่วยพวกเราอะค่ะค่ะ
ก็แบบตลอดที่ผ่านมาแบบบางทีอาจจะแบบบางทีอาจจะไปช้าหน่อยเวลาอาจารย์เรียกอาจจะแบบไม่ได้ทำงานบรรลุตามที่อาจารย์หวังไว้ก็วันนี้พวกเราทำอย่างเต็มที่แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอบคุณขอขอบคุณอาจารย์มาก
ก็ ขอบขอบคุณมากค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยกันมานะครับเหนื่อยกันมานานไหมครับอาจารย์
ก็ไม่เหนื่อยนะ เพราะว่า ผลงานที่เกิดขึ้นนั้น เด็กก็ได้ประสบการณ์ในการเรียนรู้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็ให้พวกเราตั้งใจเรียนครับ
ว่าอาจารย์รู้สึกไง
แล้วก็นำประสบการณ์ชีวิตจาก ที่ได้ในวันนี้หรือที่ได้ทำมานำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตนเองและสังคมต่อไปครับ
พวกเราแหมรู้สึก ซึ้งกับน้องๆเหลือเกินนะครับ โครงการของน้องๆในวันนี้ครับทำให้ผมนึกถึงบุคคลที่สำคัญที่สุดของโลกสองคนนั่นก็คือสองพี่น้องตระกูลไรท์พี่โยพี่เวียรู้จักไหมครับ
ครับรู้จักครับ
รู้จักครับ
สองพี่น้องตระกูลไรท์สร้างอะไรครับ
เครื่องบิน
เครื่องบิน
แต่ก่อนที่สองพี่น้องตระกูลไรท์จะสร้างเครื่องบินเนี่ยเขาไปบอกให้คนอื่นฟังคนอื่นก็ไม่เชื่อเขาแต่พอสักพอวันหนึ่งเนี่ยสองพี่น้องตระกูลไรท์ได้สร้างเครื่องบินขึ้นมาสำเร็จคนที่มาดูถูกเขาคนที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ก็กลับมาสรรเสริญเยินยอเขา
ครับ
ทำให้รู้ว่าสองพี่น้องตระกูลไรท์ได้สร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ เช่นเดียวกันครับวันนี้น้องๆ Narathivas สิบคนเขาลุกขึ้นมาพูดว่าเขาจะทำให้จังหวัด Narathivas นั้นสันติสุขและมีความสงบกลับคืนมาผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับน้องๆแน่นอนในวันนี้เวลาของรายการ Miracle of Life ต้นทุนชีวิตการให้เพื่อสังคมของเราก็หมดลงแล้วนะครับอย่าลืมติดตามพวกเราได้ทางช่อง ที จี เอ็น Global Network ออกอากาศ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกและทางช่อง True Vision หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับและในวันนี้นะครับพวกเราทั้งสามคนคงต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ด้วยทุกมือที่ช่วยกัน ถึงฝันจะไกลก็ไม่ท้อ
เวลาเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบอย่างเงี้ยต่างฝ่ายก็ต่างโบยกันว่าสมมติพุทธทำอิสลามทำต่างฝ่ายต่างทำก็จะเกิดปัญหาขัดแย้งกันเราก็เลยทำกิจกรรมนี้เพื่อสานความสัมพันธ์ให้ ทุกคนเนี่ยรู้ว่าเรามีความสามัคคีกันอยู่ไม่ใช่ แบ่งฝ่ายแบ่งแยกอะไรไป
อ๋อ